แค่เห็นเงามาเนี่ยผมซื้อแล้ว
ถ้าของหนักๆช่วงโปรอ่ะของมันจะทะลักมาเป็น2เท่า
ไปจากร้านยังไงต้องไปถึงปลายทางต้องให้สวยอ่ะ
มันก็จะประหยัดน้ำมันตรงนี้ไปด้วยอะไร
อันนี้มันเป็นของฝันให้กับลูกค้าแล้ว ผมป๋าแสวงการเกษตรนะครับเปิดร้านเคมีครบวงจรทุกอย่างที่ การเกษตรนะครับไม่ว่าปุ๋ยยาเคมีเกษตรทุกชนิดนะครับเราเป็นแบรนด์ของเรา
ชื่อมิ้นท์นะคะ
กัลยาณีสิริสวัสดิ์นะคะ เป็นเจ้าของบริษัทจันมณีโลจิสติกค่ะ
พอดีเรามาเปิดธุรกิจ เคมีเกษตร กลายเป็นลูกค้าทุกคนก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของป่าแสวง
สินค้าของผมเนี่ยมันจะเป็นของที่มันเปียกไม่ได้ครับ ผมมาทำรถตู้ครับที่ทำตู้เนี่ย
บรรจุแล้วก็บรรจุได้เยอะ
ครับแล้วก็บรรจุได้เยอะคือเราใส่กล่องเข้าไปเนี่ย ถ้าหน้าฝนเนี่ย เพราะว่ากล่องเราเนี่ยเวลาไปส่งสินค้าเนี่ย กล่องเราจะต้องเสียหายไม่ได้ไปจากร้านยังไงต้องไปถึงปลายทางต้องให้สวยอะ
ของเราจะดูแล3ตำบลก็คือตำบลตลาดวัดใหม่แล้วก็บางกระจะที่เราเปิดไปปีที่แล้วเนาะอันนั้นเราใช้กระบะ เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะมากแต่พอทีเนี้ยเราต้องมานำจ่ายด้วยอะถ้าของหนักๆช่วงโปรอะของมันจะทะลักมาเป็น2เท่าอย่างปกติเรานำจ่ายวันหนึ่งอะประมาณ 1,200 ช่วงโปรบางทีพีคถึงแบบ 2,000 ชิ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยวางแผนที่ว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันประหยัดเที่ยวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ล็อตของเราเนี่ยมันจะเป็นล็อตพอดีพอดีฮะสะดวกสบายตรงที่ว่า วิ่งได้ทั้งวันวิ่งได้ทั้งคืน อยากกลับตอนไหนอยากมาตอนไหนเพราะไม่ต้องไปติดเวลาการบรรทุกทุกได้มากกว่าครับเพราะปิกอัพเนี่ยถ้าเราบรรทุกเยอะเกินไปเนี่ยโอกาส เรื่องคัสซีมันเล็กเรื่องอันตรายก็น้อยลงนะครับเราต้อง save คนของเราให้มากที่สุดเราถึงเน้นถึงว่าต้องใช้รถที่มีคุณภาพไม่ใช่วิ่งไปแล้วน็อตล้อหายไปข้างเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วครับ
ที่เน้นหนักๆก็คือของอะตอมอะค่ะตู้หนึ่งแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็จะประมาณครึ่งตู้จากปกติถ้าเป็นรถกระบะที่เราเคยใช้ก็ประมาณ 3-4 รอบใช่มันก็จะประหยัดน้ำมันตรงนี้ไปด้วยพอของมันมาถึงเร็วพนักงานก็กระจายเร็ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องมานั่งรอของกว่าจะ4รอบกว่าจะครบมันก็กินเวลาไปอีกอะไรเงี้ยค่ะลดเที่ยวลดเวลามันใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าอีโน่มีศูนย์เราให้เราเข้าตรงไหนก็ได้เนี่ยเราถือว่าดูแลลูกค้าอย่างดีครับอันนี้มันเป็นของฝันให้กับลูกค้าแล้วก็ถ้ามีอย่างนี้ก็ใครๆก็อยากใช้อะครับ ใช้บริการของอีโน่อยู่แล้วเพราะว่าอีโน่มีแบบครบวงจรเหมือนผมไง
เขาก็ดูแลดีค่ะเวลาที่เหมือนกับว่าเราสงสัยอะไรเงี้ยเรื่องพวก Hino Connect อะค่ะพอพิมพ์ไปถามปุ๊บเขาก็ตอบมาเลยแบบว่ารวดเร็วได้คำตอบเลยอะไรเงี้ยค่ะเรื่องการเชื่อมต่อเรื่องการใช้งานอะไรเงี้ย Feedback มาก็คือเร็วขึ้นประหยัดเวลา อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าพอมันเป็นลูกโซ่เนาะถ้าเกิดว่ามันเร็วมันดีทุกอย่างมันก็ส่งผลแบบดีตามมาอะไรเงี้ยค่ะใช่มีโอกาสเปลี่ยนเพราะว่าอันเดียวมันเริ่มจะไม่พอแล้ว
ได้ค่ะ
ผมเป็นคนที่อะไรแบบไม่ค่อยตามหลังใครแค่เห็นเงามาเนี่ยผมซื้อแล้วที่เราเลือกใช้แล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าต้องเป็นรถดีถ้ารถยิ่งออกมาใหม่แล้วซื้อคนแรกเนี่ยเราจะได้ใช้ประโยชน์ ใหม่ในนานที่สุดแล้วมันคุ้มค่าที่สุดเราคิดว่ารถเราเนี่ยอนาคตต้องวิ่งทั่วประเทศไม่ว่าเชียงรายเชียงใหม่เหนือ อุบลศรีสะเกษทุกภาคเนี่ยเราวิ่งหมดถึงเลือกมาใช้ Hino